โสดใช่ไหม
โสดอยู่ค่ะตอนนี้
เออโสดอยู่ครับตอนนี้แล้วพี่คิดว่าจะโสดกี่วันคะ
โสดฤดูกาลหนึ่งค่ะ
ตั้งใจทำงานหาเงินก่อนอันนี้พวกคนเก่าคนเก่าน้องเบลก็เป็นคนเก่าที่นี่นะครับ เอฟ ซี อันนี้นั่งอันนี้ครับคนเก่าแล้วก็กลับมาใหม่นะครับหนูมาอยู่ลูก
อยู่ปีแรกเลยค่ะ
อยู่ปีแรกเลยน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อพรค่ะ
น้องพรจากจังหวัด
ชัยภูมิ
ชัยภูมินะครับน้องพรจากจังหวัดก็หลังจากนั้นหนูไปทำอะไร
ไปทำโรงงาน
ไปทำงานโรงงานตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าปีน้องพรแสดงว่าตอนนั้นตั้งแต่อายุสิบกว่าปีวะลูก
แม่นค่ะ
พูดน้อยๆหนึ่งคือจำได้อยู่
ตอนนี้
เออพูดน้อยๆน้อยน้อยบ่แม่นตัวไปขึ้นตัวเล็กมากเอออายุสิบกว่าปีเนาะ
จ้ะประมาณสิบ
ครับ อยู่บนน้ำพ่อให้มันมุมปีเด้อ
จ้ะ
ครับคือมันมันได้อยู่ดอก นะครับ อันนี้ก็มาจากไหนนะครับ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิอยู่ใกล้กันบ่ อยู่ใกล้กันไหมฮะ
อยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองแต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่ไสครับ
เป็นแดนเซอร์เนี่ยแหละครับ
อยู่ไหน
อยู่ปทุม
เป็นแดนเซอร์อยู่ปฐมบันเทิงศิลป์อืมนะครับเต้นเป็นเป็นแดนเซอร์นี่จักปีละครับ
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีโอ้แสดงว่าก็ต้องเป็นคนที่มีฝีมือแต่ก็ดูอยู่ดูอยู่ <coughs> เบิ่งอยู่นะครับมาอยู่นี่เป็นปีแรกขึ้นมาสิอยู่ได้บ่
อยู่ได้ครับ
แล้วมันเป็นไงความรู้สึกที่มาอยู่
มันก็ดีกว่าทุกอย่างครับ
โอ้ยขอบคุณมากแล้วหนูเนี่ย เคยเป็นหมอลำเป็นหางเครื่องบ่ลูก
ไม่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแหม่มค่ะ
ชื่อแหม่มมาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดเลยค่ะ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบปีหนูมากับใคร
มากับพี่ค่ะ
ไหนพี่คนไหนฮะ
พี่แจ็คแจ็คกี้
แจ็คกี้พี่บ่อยากเลย
ค่ะ
โอ้ตีมากับแจ็คกี้พี่บ่อยากนะครับครับดูแลตัวเองเด้อ โดยเฉพาะผู้หญิงต้องดูแลตัวเองอย่ารีบ อย่ารีบมีความรักนะผู้หญิงเราต้อง รักนวลสงวนตัวมันจะได้ไม่มีปัญหา เป็นบอ อันนี้มาอยู่สองปีแล้วมาอยู่กับพ่อโคราชเสียงดีด้วยนะเนี่ยเซอร์แต่ว่าเสียงดีแต่เขายังไม่มีโอกาสเฉยๆ ห้องไอ้พอฟังจะท่อนเนี่ย เดี๋ยว
เริ่ม
เร็วเร็ว
มันเป็นลิเก
สักหน่อยสักหน่อย
ร้องอะไรครับ
ร้องอะไรก็ได้ที่หนูคิดว่าออนซอน
พศ จะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอ
หักคะแนนมันเลย หักค่าตัวด้วยอันนี้ก็มาจากราชบุรีใช่ไหมลูกราชบุรีนะมาอยู่ปีที่สองปีที่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานดีนะครับอีกคนหนึ่งที่ที่ได้ได้มองแล้วก็ได้ชมอยู่หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อซีเจครับผม
ซีเจครับผมอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบครับ
แต่ก่อนทำอะไรครับ
แต่ก่อนก็ทำงานร้านหมูกระทะครับ
ร้านหมูเป็นเสิร์ฟอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วคิดยังไงแบบอยากมาเป็นแดนเซอร์หมอลำ
อยาก
แล้วก็มาไกลมากเลยยินมา
อยากอยากลองมาหาประสบการณ์ครับ
แล้วแล้วมันดีไหมอยู่ปีที่แล้ว
ใช่ ดีครับผม
มีเงินเก็บไหมฮะ
มีอยู่ครับ
โอ้นี่จริง
ครับ
ๆ แล้วเขาไม่ค่อยวุ่นวายกับใครด้วยนะครับเบิ่งพยายามมองพฤติกรรมลูกๆแต่ละคนอยู่มันบ่คืออีนี่ดิแม่นบ่ นี่ก็ล่าดูนี่ ปีนี้มาเขาไม่ใช่ฝาแฝดกันนะใครเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย
อันนี้เป็นพี่
อ๋อพี่ชายเอาพี่ชายมันมาจากจังหวัดไหนสกลใช่ไหมครับ
อ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อันนี้อ่อน
อ่อน
อันนี้ออดครับ
ออดอ่อนก็บอดอ้ายคือผู้น้อยก็น้องวะ น้องเป็นมีงแบบสันใหญ่กว่าอ้าย
เรื่องกินหลายเกินตำรา
กินหลาย บนเวทีเขาเป็นคนที่แต่งหน้าสวยมาก แล้วก็แบบเออก็คือแบบ balance กันกับความเป็นแดนเซอร์หญิงนะครับเป็นก็ก็ทำงานดีแต่เสียทีลาบ่อยนะครับ <laughs> ปีนี้ต้องปรับปรุงนะ